ในช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปติดตามบริษัท Amwish Unitech จำกัดนะครับก็มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 1 ปีสุดยิ่งใหญ่นะครับพร้อมกับการชูวิสัยทัศน์ด้วย นายวิทิชัยนำทรัพย์เจริญประธานกรรมการบริษัท Amwish Unitech จำกัดครับพร้อมด้วยเหล่าผู้บริหารมีการนำทีมนักธุรกิจกว่า 500 คนเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสดำเนินธุรกิจ Amwish ครบรอบ 1 ปีครับพร้อมกับมีการกล่าวแสดงวิสัยทัศน์ทิศทางการดำเนินธุรกิจ ซึ่งภายในงานนะครับได้มีการเปิดตัวและก็ร่วมพูดคุยกับ ambassador ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทครับได้แก่ครอบครัวปุณกัน คุณกบสุวนันท์ปุณกันคงยิ่ง และคุณบรุกดนุพรปุณกัน และดรบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตนะครับจากสแตมอภิวัตรเอื้อถาวรสุขครับนักร้องมากความสามารถในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานแบบนี้ครับ
คือ Amwish เนี่ยตั้งแต่เรา rebranding มาจากคัดสรร Unitech นะครับจนถึงวันเนี้ยก็ดำเนินธุรกิจมาในนามของ Amwish Unitech เนี่ย1ปี นะครับใน1ปีนี้เราก็ได้ทำ marketing ไม่ได้แตกต่างจากที่เดิมจากคัดสรร Unitech อะไรนะครับเพียงแต่ว่าพอเราเป็น Amwish Unitech ปุ๊บเนี่ยเราก็ได้มีช่องทางในการทำการตลาดเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นเรื่องของการ เขียนระบบ อัตราแลกเปลี่ยนแบบเรียลไทม์ ซึ่งจะใช้ในการทำธุรกิจแบบออนไลน์เต็มรูปแบบในทุกทั่วโลก เอาง่ายๆคือหลักการง่ายๆคือ สินค้าของ Amwish Unitech ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของทุกมุมทุกมุมโลกเนี่ยราคาเท่ากัน นี่อันนี้เป็นสิ่งที่เรา จัดทำขึ้นนะครับจัดทำขึ้นในปีนี้
มีแนวโน้มที่จะไปตีตลาดที่ประเทศจีนบ้างไหมคะ
อันนี้แน่นอนครับแน่นอนครับซึ่งตอนนี้เรามีผู้นำจากทางประเทศจีนแล้วนะครับแล้วเรากำลังคุยโปรเจกต์กันอยู่นะครับกับเครื่องมือที่เราเตรียมเอาไว้ตอนนี้เราสร้างเอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจในแบรนด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสได้ลองสัมผัสกับ Amwish เนี่ยนะครับคุณ จะตอบได้เลยว่า มันแตกต่างจาก ธุรกิจอื่นยังไงด้วยตัวท่านเองเลย
โอเคค่ะสำหรับงานครบรอบ 1 ปี Amwish นะคะ ซึ่งเราเป็น Brand ambassador ของผลิตภัณฑ์โซจังอยู่นะคะ ก็วันนี้มางานรู้สึกว่าโหจัดงานยิ่งใหญ่มาก แล้วก็อบอุ่น แล้วก็ครอบครัวของชาว Amwish มาเยอะมากๆนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของ Amwish ค่ะ
ครับเช่นเดียวกันครับวันนี้ได้มาเห็น ครอบครัวที่โตขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้ครบรอบ1ปีก็ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณทาง Amwish มากที่ให้เกียรติเราสองคนนะครับได้มาเป็น brand ambassador ของโซจังก็หวังว่าเราจะเป็นกลไกเล็กๆนะครับที่จะช่วยกันนะครับนำพาให้ Amwish ประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับก็เรียกว่า สุขสันต์วันเกิด1ขวบนะครับหวังว่าจะมีปีต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ
สำหรับบุ๋มเองนะคะได้อยู่ร่วมเห็นการเจริญเติบโตของ Amwish มาโดยตลอดค่ะ ก็รู้สึกปลื้มมากๆเลยที่ครอบครัว Amwish ใหญ่โตมากขึ้น มีสมาชิกมากขึ้น แล้วก็มีคนที่รัก Amwish มากขึ้น มันเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้นด้วยการสั่งสมไม่ใช่ว่าเพิ่งเริ่มต้น แต่เราเริ่มต้นด้วยกันมานานมาก ดังนั้นอยากจะให้เห็น Amwish เนี่ยนะคะเจริญเติบโตยิ่งขึ้นไป ทำให้ทุกคนสามารถมีรายได้ที่ดี แล้วก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ ได้มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย ดังนั้นก็อยากจะขอให้ Amwish นะคะมีประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปค่ะ แล้วก็ขอให้คนที่เป็นสมาชิก Amwish นะคะได้ เป็นที่ตอบรับนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ แล้วก็ขอ Happy Birthday กับทุกๆท่านด้วยค่ะ